สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่
Make some noise Studio
ของพี่กิ๊ฟคนสวย
สวยมาก
เจ้าของสตู เสียงสวยๆ ที่แบบว่าได้ยินกันเยอะแยะมากมาย
หนังได้อย่างเงี้ยนะ
ตามติดภารกิจพิชิตมงกุฎ Miss Thailand World 2018
ไม่ วันนี้วันเบาๆ ไง
เบาๆ ธรรมชาติยังไงก็ปล่อยอย่างนั้น หงอกไงก็หงอกอย่างนั้น
อุ๊ย จริงๆ มีห้องน้อยตรงนี้ด้วยนี่
มี โชว์สิ
อ๋อ นี่
เขาจริงจังนะ
เนี่ยแหละค่ะ
ก็เนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยแหละค่ะ
ใช่ แต่ว่า
บ้านเนี้ย
แต่ว่าตอนนี้เราจะอัดตรงนี้
เพราะว่าเราขี้เกียจเข้าไป ประหยัดแอร์ ประหยัดอะไรได้ก็ประหยัด
วันนี้เรามาอัดเสียงอะไรคะ
ขบวนที่ทุกท่านได้เห็นในขณะนี้ คือขบวนของตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ไปดูเอาเอง ยี่เป็งเชียงใหม่
เชียงใหม่หรือเจียงใหม่ จอจานหรือ
เจียง เจียง เอาไง
หนูอ่านจอจานตลอดเลย
อ่ะ ยี่เป็งเจียงใหม่ ต้องดังไกล พี่ขอนิดหนึ่ง ต้องดังไกล ถึงจักรวาล สู้
อันนี้เอาหวาน
หวาน เป็นตัวเองหวาน แล้วก็จิตใจดีมีเมตตา <laughs> หุ่นสบายใสสร้อยจิตใจดีมีเมตตา ไป
รถขบวนตี้ก่ำลังผ่านเป็นประจักษ์สู่สายตาท่านในขณะนี้
เพิ่มความช้าอีกนิดนึงประมาณ 5 บาท คือแบบ อ่ะ อย่างเช่นตรงเนี้ย ณ ค่ำคืนแห่งแสงประทีป ค่ำคืนแห่งความสุข คือแบบยืด
หนูขอฟังเพลงมันหน่อยได้ไหม
ได้
ฉันทำอะไร เกิดอะไรขึ้น
มันเริ่มจากตรงนี้เลย เนี่ย ตรงที่พี่ดึงดัง
รถขบวนตี้ก่ำลังผ่าน เป็นประจักษ์สู่สายตาท่านในขณะนี้ อะไร อะไรอย่างเงี้ย
อะไรประมาณนี้
หวานแต่ไม่รีบ
2 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ให้นึกถึงตอนตัวเองนั่งกระทง ซึ่งไม่เคยนั่งมาก่อน <laughs> เรียบร้อยเจ้า เรียบร้อยเจ้า ปิ๊กบ้านกั๋นเจ้า เดี๋ยวไปปะกั๋นตี้ขบวนนะเจ้า เสียงนี้ บ๊ายบายเจ้า
ยี่เป็งเจียงใหม่ ต้องดังไก๋ถึงจักรวาล